สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงสิพามาเบิ่งหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียว เจ๊ดวงสั่งมา สั่งออนไลน์พี่น้อง สั่งมาจาก ตต. จ้า ติ๊กกะตอก อันนี้ก็เป็นเนื้อแดดเดียวพี่น้องนี่ ส่วนสะโพก ส่วนสะโพกเนื้อแดดเดียว ถุงละครึ่งกิโลกรัม ถุงละครึ่งโลพี่น้องนี่ ได้เยอะมากจ้า อันนี้ก็เนื้อแดดเดียว อันนี้ก็ถุงละโล เอ้ย ถุงละครึ่งโลคือกันพี่น้อง เจ๊ดวงสั่งเนื้อมา 1 กิโล แต่ว่าหมูแดดเดียวสั่งมาครึ่งกิโล อันนี้ถุงละครึ่งกิโล พี่น้องว่าได้หลายบ่ ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ แซ่บอยู่ร้านนี้ เคยสั่งเนื้อแดดเดียวมา แต่ว่าหมูแดดเดียวทันเคยสั่ง มันแต่เคยสั่งมาเทื่อแรก น่าจะอร่อยอยู่เด้อ นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง ปกติแบบก็สิประมาณ 1,000 แหละพี่น้องนี่ แต่ว่าได้ส่วนลดเหลือประมาณ 700 กว่าบาทพี่น้อง บวกค่าส่งนำแหน่จักหน่อย ทอด ย่าง ปิ้ง เวฟกินใส่หม้อทอดไร้น้ำมันได้เบิดพี่น้อง เข้าท่าบ่พี่น้อง กับแกล้มก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ หมูแดดเดียว บ่ต้องตากยากพี่น้อง สั่งเอา นี่จ้า มื้อนี้เจ๊ดวงก็ได้เอาคลิปเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ที่สั่งผ่านออนไลน์มาฝากพี่น้อง สู่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เจ๊ดวงก็ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า